เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็คลิปนี้นะคุณผู้ชมครับก็มาจะพาไปดูแบบเป็น skin ice wall ใหม่นั่นเองนะครับที่กำลังจะเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะคุณผู้ชมครับจะอัปเดต patch ใหม่มาแล้วนะครับจะมี ice wall เข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมมีด้วยกันมาใหม่เนี่ยหลุดมาแล้วห้า skin เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น skin ice wall ที่แบบมีลายชุดนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม <laughs> คือเท่จัดเลยนะครับเป็น ice wall เกี่ยวกับนี่แหละคุณผู้ชมเป็นชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี ice wall ใหม่อีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนี่อ่านี่เลยนะครับจะมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็เป็นหัวกะโหลกไฟแล้วก็จะเป็นแบบบังเกอร์ด้วยนะคุณผู้ชมมีด้วยกันห้า skin นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าผมจะมาสุ่มในคลิปนี้นะผมจะมาสุ่มของใหม่หรือเปล่าไม่นะคุณผู้ชมเพราะว่าของใหม่มันก็ยังไม่มาอย่างที่บอกเลยนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มเป็น skin ice wall ตัวเก่านะครับคุณผู้ชมเป็นกล่องสุ่ม ice wall นะครับก็เติมมาด้วยกัน หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า หนึ่งพันห้าร้อย ของผมเนี่ยจะได้ ice wall กี่ skin นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับส่วน skin ice wall ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยถามว่าจะมาในวันไหนนะครับก็คาดว่าจะทยอยเข้าเร็วๆนี้แน่นอนเลยนะครับหลังจากอัปเดต patch ใหม่ก็คืออัปเดต patch ใหม่ก็จะมาในอีกประมาณ สิบเจ็ดสิบหก วันแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่ไม่ถึงอ่าไม่ถึงเดือนแล้วก็จะอัปเดต patch ใหม่แล้วนะครับจะมีเกี่ยวกับ ice wall มาใหม่มีตัวละครใหม่มีคู่ใหม่โอ้โหเพียบเลยนะครับมีปืนใหม่มีอะไรโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่ามีอะไรมาบ้างผมก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับดูได้เลยที่มุมขวาจอไอเลยนี่ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มเป็น skin ice wall กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเป็น skin ice wall นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมมาใหม่เลยนะครับนี่เป็น Glue Wall Nether World Troop นั่นเองนะคุณผู้ชมครับผมก็ยังไม่มีเลย skin นี้ในเซิร์ฟไทยผมลืมเติมนะตอนนั้นคือแบบไม่ทันเสียดายจัดๆเลยนะครับถามว่ามันจะมีทุก skin ได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมครับก็คือถ้าเราได้เป็นคริสตัลสีม่วงตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลก skin ice wall ได้ทันทีเลยนะครับนี่ในหน้ากิจกรรมของเขาเลยนี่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 คุณผู้ชมสามารถแลกได้เยอะมากนี่ว่าจะเป็น ice wall ซานต้านะครับนี่ ice wall ลาวาก็มีสีเขียวก็มีโอ้โหและสีม่วงตัวนี้ก็มีคุณผู้ชมสวยมากตัวเนี้ยบังเกอร์ตัวนี้ก็มีคริสตัลนะคุณผู้ชมครับนี่อ่าตัวนี้ก็เป็นของอะไรคุณผู้ชมอ่าเป็นของตอนนั้นแฟกใช่ไหมคุณผู้ชมเออก็มีเหมือนกันส่วนชิบะก็มีคือมีเยอะมากๆถ้าเราได้อ่าคริสตัลเนี่ยหนึ่งอันก็คือเอาไปแลกได้เลยนะคุณผู้ชมถามว่าออกยากไหมเดี๋ยวเราต้องไปลองดูแล้วกันนะครับไปซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ max ไปเลยปุ๊บสิบกล่องนะครับสองร้อยห้าสิบแรกนะครับปุ๊บสิบกล่องนะครับปุ๊บซื้อไปก่อนนะครับปุ๊บห้าสิบอ่าโอเคเท่าไหร่ละหนึ่งร้อยกล่องแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่กล่องของผมเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยกล่องดิทีละสิบเองคุณผู้ชมผมนึกว่าทีละยี่สิบห้าไม่ใช่ดิคุณผู้ชม <laughs> คือมันเป็นจำนวนเพชรนะยี่สิบห้าคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับสี่สิบกล่องแรกนะครับคุณผู้ชมก็เปิดไปเลยแล้วกันนะครับเอาเอาทีละสิบกล่องไปเลยแล้วกันนะครับไปสิบกล่องฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะได้คริสตัลสีม่วงหรือเปล่าไปก็กดของที่เราอยากได้ปุ๊บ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 แล้วก็เปิดไปเลยสิบกล่องนะครับปั๊บปั๊บสิบกล่องสิบกล่องปุ๊บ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 เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห ออก skin นี้รัวๆเลยอ่ะคุณผู้ชม อย่างเกลือเลยเกินคุณผู้ชมครับโอ้โห ผมอยากได้คริสตัลสีม่วงอ่ะคุณผู้ชมไป ปึ๊บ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 อ่ะยี่สิบกล่องไปเลยแล้วกันนะครับงวดนี้ไป ทีละสี่ทีละสองปึ๊บขอยินดีด้วยขอยินดีด้วยนะขอยินดีด้วยปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย หมดแล้วคุณผู้ชม อย่างเกลือเลย หนึ่งพันหกร้อย เพชรของผมเนี่ยตอนนี้หมดไป หนึ่งพัน เพชรแล้วนะ เฮ้ยจะหมดหรือเปล่าเนี่ยไปหมดไปเลยแล้วกันครับปั๊บปั๊บโอ้โห หนึ่งพัน เพชรหมดไปแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โห เหลือที่เหลือก็ประมาณอีกอ่าใช้กี่โทเค็นเนี่ยอ่ะโทเค็นนี้ใช้ห้าสิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมก็เรียบร้อยนะคุณผู้ชม แลกได้แล้วแต่ว่าที่ผมอยากได้คือเป็นคริสตัลมากกว่านะครับคุณผู้ชมไปเปิดไปทีละกล่องปั๊บปั๊บโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมครับ ไปเลยสิบกล่องไปเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห เฮ้ย ไม่ออกเลยคุณผู้ชมโอ้โหคริสตัลออกยากมากตอนแรกผมคิดว่าแบบผมจะกะจะได้แบบหมด skin เลยนะครับหมดทุก skin ในร้านค้าเลยนะครับโอ้โหไม่ได้ว่ะ เฮ้ยขอน้องชิบะก็ยังดีคุณผู้ชมอยากแลกชิบะมากไป ห้าไปห้ากล่องไป ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ คืออยากให้แบบมันเป็นอ่าโทเค็นเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นแบบโทเค็นคริสตัลสีม่วงดีกว่านะผู้ชมเออหรือว่าเอา skin ice wall เนี่ยมาใส่ในนี้ดีกว่าอาจจะออกง่ายกว่านะผู้ชมโอ้โหออกจากโทเค็นนี้รัวๆเลยนะครับไปสองร้อยสุดท้ายเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเลิกแล้วทำไม่ได้ปุ๊บโอเคคุณผู้ชมครับมันเหลือแปดกล่องสุดท้ายแล้วเราไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับนี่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 เอ้ยไม่ออกเลยอ่ะแปดกล่องสุดท้ายไป คือตัวนี้คือสวยมากคุณผู้ชมแต่ว่าผมพลาดไปเพราะว่าผมไม่ได้เติมเว้ยอันนี้ก็ถือว่าผมได้ไปแล้วเนาะไปทีละกล่องปั๊บทีละกล่องไปต่อเนื่องไปปุ๊บไม่ออกปุ๊บไม่ออกเลยครับอีกห้ากล่องไป ปุ๊บ เออหมดกันคุณผู้ชมครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชร ได้ skin เดียวคุณผู้ชมโอ้โหผมไม่น่าไปสุ่มเลยเอาไปแลกได้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมสามารถแลกได้แล้วนะ คือโอ้ โอ้โหโชคแย่จัดนะคุณผู้ชม <laughs> โชคแย่เกินอะไรวะคือแบบดวงไม่ดีจัดเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ได้มาหนึ่ง skin เว้ยคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเกินดูดิ ได้มา skin เดียวนะครับ skin นี้ก็ไม่ rare ด้วยนะครับในเซิร์ฟไทยก็มีมาขายเติมเพชรฟรีด้วย <laughs> เออเอาเป็นว่าพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมสุ่มนะครับก็รอไว้เลยนะครับสำหรับอ่า skin ice wall ใหม่ทั้งห้า skin เนี่ยคุณผู้ชมชอบ skin สีไหนมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะครับอ่า F A I T H นั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นลายอะไรคุณผู้ชมอ่าแคนตาลูปหรือเปล่า ดูจากลายแล้วเหมือนแคนตาลูปเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเป็นชุดแหยมนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเป็น skin แหยมตัวสีม่วงตัวนี้ผมคิดว่าสวยมากผมก็รอเลยนะครับและก็อันที่สามเนี่ยผมว่ามันดูแปลกๆนะคุณผู้ชมเป็นแบบลายสีทองแล้วก็เหมือนแบบกระดาษยับอะไรประมาณนี้เลยนะครับเป็นแบบทองลายทองอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นลายกะโหลกอันนี้ก็ใช้ได้นะแล้วก็จะเป็นบังเกอร์มานั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมชอบ skin สีไหนมากที่สุดในห้า skin นี้แล้วก็ถ้าแบบมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมต้องแบบเติมแน่นอนเลยนะครับต้องเป็น skin ไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบสีม่วงนะที่ผมบอกเลยก็คือแบบมันเท่คุณผู้ชมอย่างแบบต่อให้ไม่มีลายอะไรผมก็ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะครับเพราะมันเท่ดีนะครับสีม่วงเออก็ผมเนี่ยก็รอเลยนะครับจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนเลยนะครับก็รอติดตามกันต่อไปเลยส่วน patch ใหม่เนี่ยอย่าลืมไปลงทะเบียนเซิร์ฟ Advance กันด้วยนะเออขอเตือนกันก่อนนะครับใครที่อยากเล่นของใหม่เนี่ยแล้วก็บ่นว่าเออผมเข้า Advance ไม่ได้ทำยังไงก็คือถ้าไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับรู้สึกว่าจะเปิดในอีกสองวันเท่านั้นเองนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนี้จะเปิดให้ดาวน์โหลดลิงก์ เอ พี เค กันแล้วนะครับใครที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นแล้วแหละลุ้นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เหลือคือแบบเขาจะคัดเลือกเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนก็ฝากกดติดตามใหม่นะครับคุณผู้ชมครับยกเลิกติดตามไปก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่และก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ทันเม้นแรกกับใครๆเขานะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ